โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายในเขตเทศบาลเมืองหัวหินนะคะได้จัดทำโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนเพื่อที่จะเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนักเรียนและสมาชิกสภานักเรียนนะคะโดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเพชรบุรีนำเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่มาร่วมในการเลือกตั้งด้วยค่ะ ที่อาคารโรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายนางกนกวรรณไข่แก้วผู้อำนวยการโรงเรียนจะทำโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนเพื่อเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนักเรียนและสมาชิกสภานักเรียนมีนายสิทธิพรสุขประเสริฐหัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีและทีมงาน โดยนายทวีศักดิ์นักเบศพนักงานการเลือกตั้งเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6และนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวนทั้งสิ้น 380 คนร่วมรับฟังการอบรมการจัดการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนักเรียนและสมาชิกสภานักเรียนจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยในปีนี้นางกนกวรรณไข่แก้วผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายกล่าวว่าโครงการนี้เป็นโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนและเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่ทำการเลือกตั้งโดยการจำลองและจัดระบบรูปแบบการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการลงคะแนนเลือกนายกเทศมนตรีนักเรียน1คนจากผู้สมัคร2คนมีการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนักเรียน8คนจากผู้สมัคร15คนกระบวนการที่จัดการเลือกตั้งนั้นเพื่อเป็นการปลูกฝังระบบประชาธิปไตยในโรงเรียนที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะต้องจัดการเรียนรู้และในวันนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีได้นำเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีใหม่เข้ามาให้เด็กๆได้ทดลองใช้อีกด้วย
โครงการนี้เป็นโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนนะคะ ทางโรงเรียนมีการเลือกตั้งโดยล้อมาจากระบบการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ วันนี้เราเลือกนายกเทศมนตรีนักเรียนค่ะ1ตำแหน่ง แล้วก็สมาชิกสภานักเรียนอีก8ตำแหน่ง เพื่อเข้ามาช่วยโรงเรียนในบริหารจัดการงานภายในโรงเรียนค่ะ สำหรับกระบวนการเลือกตั้งประชาธิปไตยในโรงเรียนนะคะ เป็นการปลูกฝังระบอบประชาธิปไตยในโรงเรียน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราเนี่ยจะต้องจัดการเรียนรู้ในส่วนนี้นะคะ แล้วก็วันนี้โชคดีค่ะ ท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ได้กรุณานำเทคโนโลยีใหม่นะคะ เข้ามาใช้ก็คือเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะได้มีโอกาสได้ใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ
ทางด้านนายสิทธิพรสุขประเสริฐหัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวถึงการนำทีมงานจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีนำทีมงานมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์พร้อมทำการสาธิตเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นต้นแบบให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ให้มีความรู้ความเข้าใจพร้อมแนะนำการใช้งานก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
วันนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ โดยกระผม ซึ่งเป็นหัวหน้างานจัดการเลือกตั้ง สิทธิพรสุขประเสริฐ ก็ได้นำทีมงาน มาช่วย ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายแห่งนี้ในการเลือกตั้ง ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะครับ เราถือว่าเป็นการฝึกปฏิบัติ นักเรียนนะให้รู้จัก การเลือกตั้งซึ่งการเลือกตั้งที่นี่ในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนการเลือกตั้งท้องถิ่นเราจำลองมาจากการเลือกตั้ง เทศบาลนะครับ ซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยนักเรียนเหล่านี้เนี่ยโตขึ้นมาก็จะได้มีความชำนาญการนะครับในเกี่ยวกับในเรื่องของ วิธีการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ เลือกตั้ง ได้โดยวิธีบริสุทธิ์แล้วก็เที่ยงธรรมนะ โรงเรียนแห่งไหนเนี่ยนะครับ มีความประสงค์ ที่จะให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย มาให้การสนับสนุนนะครับ ก็ทำหนังสือติดต่อไปนะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพชรบุรีก็ยินดีมากที่จะให้การสนับสนุนนะครับ